สวัสดีนะครับยามเย็น เวลาตอนนี้ก็หกโมงนะครับกับอีกสามสิบสามนาทีนะครับพี่ๆเพื่อน วันนี้นะครับ มี เอฟ ซี นะครับพี่ๆเพื่อนหลายท่านเลยนะครับทักถามคนเข้ามานะครับลุงเกษตรเลี้ยงอัลโบ้นะครับเลี้ยงยังไงไม่ให้ใบไหม้มันที่จริงที่จริงแล้วนะพี่เพื่อนนะครับ เราห้ามไม่ได้หรอกนะครับใบไหม้ นะครับเรา ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับเราเลี้ยงดีที่สุดแล้วก็บางทีก็ไหม้นะนะบางทีนะครับสภาพอากาศนะครับ แล้วก็การเลี้ยงดูนะครับ แสงประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็การให้น้ำยังไงนะการให้น้ำยังไงแสงประมาณเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิในในสวนเรานะครับก็เป็นส่วนอีกสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าอุณหภูมินะครับถ้าอากาศร้อนๆนะในสวนเราร้อนเกินไป ก็จะทำให้พวกใบ ใบที่เขาด่างเยอะๆนะครับผมหรือว่าเนี่ยถ้าขาวเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะไหม้ไว แบบนี้จะไหม้ไวมาก อย่างนี้มีนะครับหนุ่มเกษตรมีวิธีแก้ก็คือ เราทำยังไงก็ได้นะครับทำให้ ไม้เรานะครับให้ให้ใบแบบไม่น้อยที่สุดนะครับพี่ๆเพื่อน คือ แสงหนุ่มเกษตรนะครับจะใช้อยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสแลนนะสแลนนะครับผมด้านบนก็จะเป็นพวก แผ่นหลังคาใส นะครับผมแล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบกันฝนได้ด้วยนะครับจะไม่ให้โดนฝนเลยนะครับหลังคาแล้วด้านล่างก็จะเป็นสแลนดำ นะครับซึ่งประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคร่าวๆนะครับพี่เพื่อน แล้วด้านด้านข้างนะครับเราเราจะกันแดดไว้หมดเลยในใช้สแลนสแลนดำนะครับกันแดดกันแดดไม่ให้แดดส่องส่องโดยตรงนะครับถ้าถ้าแดดส่องโดยตรงนะครับจะทำให้พวกใบใบที่ว่าด่างจะจัดนะพี่เพื่อน จะไหม้ไวจะไหม้เร็ว นะครับดังนั้นหนุ่มเกษตรก็เลยกันนะครับในโรงเรือนนี้ก็คือเอาไว้เฉพาะไม้ที่ว่าหนุ่มเกษตรชอบเป็นพิเศษนะพวกอัลโบพวกลานิต้าด่างพวกเน็กไทด่างพวกแอนทูเรียมพวกมอนสเตอร่าพวกฟิโลที่หนุ่มเกษตรนะครับ ไม้ตัวไหนที่ อยากจะเก็บแล้วก็คิดว่ามัน เราชอบเป็นเป็นพิเศษนะครับหนุ่มเกษตรจะเอาไว้ใน ในโรงเรือนนี้นะครับส่วนโรงเรือนด้านนอกก็จะเป็นไม้ทั่วๆไปนะครับผม ไม้ยังมีน้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บเก็บพวกอัลโบให้มากที่สุดแล้วก็เก็บเก็บไปด้วยแล้วก็จำหน่ายไปด้วยแบ่งปันกันไปนะครับพี่เพื่อนก็หมุนเวียนกันไปเรื่องเรื่องเรื่องการขายไม้จำหน่ายไม้นะนะครับก็มีหมุนเวียนกันเล่นนะครับผม เนี่ยหลายคนหลายท่านนะครับ ฝากถามเข้ามานะครับวิธีการเลี้ยงหนุ่มเกษตรเลี้ยงยังไงนะครับแล้วก็ ใบเดือนหนึ่งเราได้กี่ใบ ประมาณหนุ่มเกษตรนะคร่าวๆนะพี่เพื่อนนะบางทีเราก็ไม่ได้ไปจำเราไม่ได้ไปสังเกตขนาดนั้น นะครับ รู้สึกว่า เอ่อโอ้ยใบตัวนี้ครับ ก็คือสวยมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจเจแปนนะครับเนี่ยสวยมาก คือ หนึ่งเดือนหนุ่มหนุ่มเกษตรคร่าวๆเลยนะพี่เพื่อนหนึ่งเดือนจะได้อยู่สามใบสามใบสี่ใบ นะถ้าเราเลี้ยงดีๆนะตั้งท้องอีกแล้วนะครับเนี่ยตั้งท้องอีกแล้ว นะครับ ถ้าเราเลี้ยงดีๆนะครับการจัดการดีๆนะครับดูแลดีๆเอาใจใส่เขา นะครับดินปลูกที่ดีด้วยนะครับสำคัญคือหลักปัจจัยสำคัญหลักก็คือปัจจัยสำคัญก็คือพวกดินปลูก ต้องให้ถูกประเภทต้องให้ต้องต้องให้ถูกชนิดด้วยนะพี่เพื่อนนะครับมอนเตล่าก็ชอบยังไง เนี่ยก็ชอบแบบนี้นะครับ ก็มีอะไรบ้างหนุ่มสูตร สูตรหนุ่มเกษตรนะครับตอนนี้เรามีมูลมูลอ้นด้วยแล้วก็มูลวัวผสมเล็กน้อยนะครับหินภูเขาไฟ นะครับผมแล้วก็เปลือกสนมะพร้าวสับ เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆใส่กันไปนะครับผม เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะมาพูดเรื่องแสงแสงหนุ่มเกษตรใช้ตอนนี้ห้าสิบห้าไม่เพราะว่าเมืองไทยเรามันร้อนมาก นะครับจะเอาแบบแดดแบบจัดๆไม่ได้เลยพี่เพื่อน อ่ะเราใช้ห้าสิบห้าไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พื้นพื้นพื้นหนุ่มเกษตรจะจะใช้นะครับพื้นทราย พื้นทราย เอาให้ชุ่มนะครับฉีดน้ำให้ชุ่มเลย เนี่ยจะเป็นเม็ดทราย เม็ดทรายพวกนี้จะทำให้พื้นเราเย็นเย็นแล้วก็ต้นไม้เราจะได้สวยงาม นะครับพวกพออากาศร้อนๆนะครับพวกพวกพื้นที่เราพื้นทรายเราเนี่ยมันจะช่วยให้มีความ เย็นขึ้นมานะครับผม แล้วก็พวกดินปลูกนะครับมันจะประมาณนี้ ออเรีย ด่างสามสี ไม่มีไหมเลยนะ นะครับไม่มีไหมเลย สวยงาม ง่ายๆเลยนะครับพี่บินเพื่อนนะครับรู้สึกว่าเจริญเติบโตไวมาก ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด่างน้อย เนี่ยฝั่งนี้ด่างน้อย ฝั่งนี้ด่างน้อย แต่ฝั่งแต่อีกฝั่งนึงนะครับจะด่างสวยด่างทุกใบ นะ นะหลอดกำลังมาอีกแล้วนะครับเดือนหนึ่งน่าจะได้สามใบขึ้นไป นะครับสามใบขึ้นไปนะ ส่วนต้นนี้ พี่เพื่อนนะครับผมหนุ่มเกษตรบอกไว้ก่อนนะนะครับต่างประเทศนะครับผม ต่างประเทศเขาต้องการสูงนะนะครับมอนเตล่าอัลโบนะครับพี่เพื่อนเก็บนะนะครับ ทางบอสหนุ่มเกษตรนะครับก็ทักมานะครับทักมาตลอดนะนะครับอยากจะ ให้หนุ่มเกษตรส่งไปนะครับจะหาวิธีส่งกันยังไงเพื่อที่จะให้ไม้ไปแล้วปลอดภัย นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านประเทศจีนหรือยังไงนะครับกำลังปรึกษานะครับกับทางบอสบอสก็อยากได้มากนะครับช่วง ต่างประเทศหรือว่าช่วงเอาเอาเฉพาะประเทศเกาหลีใต้นะ นะครับ ช่วงฤดูร้อนตอนนี้เขาเก็บไม้ นะครับสวนใหญ่ๆเขาจะเก็บกันเก็บ เขาจะไม่ปล่อยเขาจะไม่ปล่อยกัน นะครับ เหตุผลทำไมทำไมถึงถึงถึงไม่ปล่อยเพราะว่าช่วงช่วงฤดูร้อนของประเทศเกาหลีใต้ในช่วงนี้นะ นะครับพี่เพื่อนณช่วงนี้นะอากาศร้อนนะครับเขาจะทำไม้กันเขาจะทำไม้เก็บไม้กันไม้แพงๆไม้ rare item ต่างๆเขาจะเก็บทำจำนวนเก็บทำจำนวนกัน เขาจะไปปล่อยช่วงฤดูหนาว ช่วงฤดูหนาวจะเป็นช่วงที่ไม้ราคาสูงมาก นะครับจากฤดูร้อนตอนนี้ใบอัลโบใบละหมื่นห้านะครับที่ประเทศเกาหลีใต้ พวกภูฉลุนะครับ พวกลานิต้าใบละสามหมื่นห้าขึ้นไป พวกภูฉลุ ขาวยักษ์ใหญ่ใบละเจ็ดพันขึ้นไปณตอนนี้นะครับผม เนี่ยยังณณตอนนี้ก็คือในช่วงฤดูร้อนนะครับแต่ถ้าฤดูหนาว ราคาจะอัพขึ้นเท่าตัวนะครับผมดังนั้นก็ พี่ๆเพื่อนมีโอกาสนะครับมีเงินในกระเป๋าเหลือหน่อยเราก็เก็บไว้นะครับพวกอัลโบนะทำจำนวนถึงเราไม่มีโอกาส ถึงเรายังไม่มีโอกาส ส่งอย่างคนอื่นเขา นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเจ้าที่เขาส่งได้เขาก็จะมาคว้านหรือจะมาเหมาซื้อนะครับเขาก็จะมีสายของเขานะครับเราก็มีโอกาสได้จำหน่าย ให้กับคนไทยด้วยกันนะครับผม เนี่ย เนี่ยเห็นไหม นะครับ สวย นะครับสวย เนี่ยพี่ๆเพื่อนถ้าจะหาไม้ตัวที่สวยต้องหาลายประมาณนี้ เนี่ยลายประมาณนี้ลายสามสี นะครับเนี่ยลายสามสีประมาณนี้ให้โทนแบบออกสีสีอะไรเขาเรียกว่าสีเทาสีขาวสีเขียวนะครับให้ได้โทนประมาณนี้เอาโบนะ ประเทศเกาหลีใต้นะครับใบละ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปถ้าลายแบบนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปขึ้นไปณช่วง ฤดูหนาวนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ใบละ หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นเจ็ดพัน นะครับต่อหนึ่งใบ ตอนนี้ชาวเกาหลีก็พยายามทักหาหนุ่มเกษตรนะอยากให้หนุ่มเกษตรนะครับ จัดส่งหาไม้ให้อย่างเงี้ยนะครับหนุ่มเกษตรก็ยังไม่เอานะครับยังไม่เพราะว่าเราไม่เราไม่เก่งเรื่องเรื่องเอกสารเรื่องอะไรนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับค่อนข้างยุ่งยากมาก นะครับจำหน่จำหน่ายเฉพาะพี่ๆเพื่อนที่ไทยนะครับก็พออยู่ได้พี่เพื่อนนะครับเราสร้างจำนวนไปเราขายราคาเบาๆแบ่งปันกันราคาเบาๆนะครับก็อยู่ได้ เราก็สร้างจำนวนกันไปเนี่ย ยังน้อยยังมีน้อยมากนะครับผมหนุ่มเกษตรยังมีน้อยมากเดี๋ยวต้องเก็บเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ตามไปกลุ่มพวกเขาประมูลเอ่อไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาประมูลเขาไลฟ์ไลฟ์นะครับไลฟ์ไลฟ์สดขายก็เข้าไป ซื้อนะครับอันไหนลายที่ว่ามี ดูแล้วเรามีเราคิดว่ามีอนาคตอย่างเงี้ยลายสวยๆหน่อยแล้วก็ซื้อซื้อเก็บไว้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 แป๊บเดียวนะครับผมก็โตโตแล้วก็ตัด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  ถ้าไม่ตัดก็เลี้ยงเอาฟอร์ม ใหญ่ๆอย่างนี้ได้รูสวยๆแบบนี้ ดูแล้วมันมีแบบมีเสน่ห์แล้วก็มีความสุขนะครับดังนั้นก็ส่วนดินปลูกนะครับ เนี่ยดินดินปลูกก็คือจะมีพวกมะพร้าวสับนี่แหละใบก้ามปูแล้วก็มีถ่านหุงต้มเราแล้วครับ แล้วก็อะไรนะมูลอ้น นะครับพิษมอสนะครับ ก็ กะ คนละอย่างนะครับหลายสูตรหลายอย่างนะพี่เพื่อนนะครับแต่หนุ่มเกษตรเอาประมาณนี้แต่ท่านไหนสนใจนะครับสูตรดินปลูกหนุ่มเกษตรก็ ทักมาเพจเกษตรใต้ฟ้านะครับเพจนะครับพิมพ์คำว่าเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ สนใจก็สั่งซื้อดินปลูกนะครับหนึ่งกิโลสี่สิบห้าบาทนะครับพี่เพื่อน นะครับค่าส่งคิดตาม จริงนะครับผมก็จะประมาณนี้ใครจะสั่งเป็นกระสอบก็ได้เอาไปลองดูนะครับเอาไปลองดู เนี่ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะมา มาทักทายกันยามเย็นนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมมีโอกาสนะครับก็จะไปอัปเดตพวกราคาไม้นะครับแต่หนุ่มเกษตรแนะนำนะครับ อัลโบนะครับเก็บได้ก็เก็บนะครับผมเป็นไม้สากลเป็นไม้ที่น่าเก็บนะครับพวกภูฉลุตอนนี้ราคาถูกรีบเก็บ นะครับมอนเตล่าฟิโลตัวไหนที่มันคิดว่าเป็นไม้สากลที่ต่างประเทศเขาเล่นกันพวกก้ามก้ามกุ้งด่างอย่างเงี้ยนะครับผมพวกสตรอเบอรี่เช็ค นะครับ หรือ Red Admiral นะครับผมแล้วก็อะไรพวกอีพีเอพายพวกภูระเบิดนะครับเก็บเก็บได้เก็บนะครับต่างประเทศราคาสูงโอเคครับผมสวัสดีครับ